ครับผมสวัสดีครับผม นะครับ ผมตาทนนะครับ ตาทนเตรียมไว้แล้วนะครับ ที่ตกปลาที่กระโดดน้ำเมื่อกี้ลงไปลงไปสำรวจแล้ว ไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีไม้ไม่มีอะไรนะครับ กระโดดได้น้ำสูงท่วมหัวนะครับ <laughs> เปียกเปียกหมดแล้วนะ เมื่อกี้ลงไปสำรวจน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ ที่ตกปลาที่กระโดดน้ำที่ที่นั่งเล่นนะครับ ผมนะ นะครับ นี่ตาทนเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอันนี้แล้วแต่นะครับ ผมใครตัวหนักขึ้นไปมันจะพังก็แล้วแต่นะครับ เราไม่รับเราไม่รับประกันความปลอดภัยนะครับ <laughs> เราไม่รับประกันความปลอดภัยแต่ว่าผมไปสำรวจแล้วใต้น้ำไม่มีไม่มีไม้ไม่มีอะไรนะครับ ผมเนาะสำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะ นะครับตาทนก็ได้เตรียมพื้นที่แล้วก็เอาหญ้าเอาอะไร ตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้มีท่าน้ำอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้มีท่าน้ำเดินลงไปได้นะครับ ผมน้ำไม่ลึกนะครับ ผม
ผู้นี้ปวดน้ำ
แถวนี้แถวด้านนี้น้ำจะไม่ลึกนะครับเด็กๆเล่นได้นะครับ
ผู้ล่าง
ผม
เดี๋ยวสัตว์ผู้นอนเท่านี้หน้าบ้านของนอนเท่านี้
แต่ถ้าเป็นตรงนี้ด้านนี้ไปทางโน้นน้ำจะลึกนะครับท่วมหัวนะครับ
แค่มาทางนี้
นี่ครับ
ล่างออก
น้องว่าเปิดน้ำให้ปู่เร็ว นี่ครับ ปู่ทนนะครับ ผมเนี่ยล้างทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อยครับ ผมมานั่งเล่นนะครับ นั่งเล่นได้นะครับ ผมนะ
กลางนอนไว้ยังแรง
เอ่อกางเต็นท์นอนก็ได้นะครับ เย็นนี้นะครับ ผมใครจะนอนก็กางเต็นท์นอนได้นะครับ ผมนอนอยู่หน้าห้องน้ำด้วยนะครับ ผมนะเข้าห้องน้ำได้สะดวกสบายนะครับ แต่เราไม่รับรองความปลอดภัยว่ามันจะพังเมื่อไหร่นะครับ <laughs> พังมาขึ้นมา
คนพังกูเห่าครับผม
เพราะถ้าพังก็พาตาทนพังไปแล้วนะครับ ผมไม่พังนะครับ การันตีการันตีจากตาทนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต้องฟอดทั้ง
ผมเนาะ
ต้องฟอดทั้งสี่จะโดนแห้งเลย
อืมทั้งค้อนทั้งอะไรฟาดเอา อะไรออกไปหมดแล้วนะครับ ผมใครจะกางเต็นท์ตรงนี้นอนตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมเนาะ นะครับผมก็ใกล้ห้องน้ำห้องท่าด้วยนะครับ ผมเนาะกางเต็นท์นอนนะครับ ผมอาบน้ำอาบท่าสะดวกสบาย ก็กระโดดน้ำลงไปนะครับ ขึ้นมาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้นะครับ ผม นะครับ <coughs> นี่ครับ ผมตาทน ตาทนเตรียมการต้อนรับ <laughs> รื้อออกเรียบร้อยแล้วครับ ผมรื้อออกแบบว่ามันก็จะโล่งๆนะครับ ตกเล่นนะครับ ตอนเย็นก็ได้นะครับ เอฟ ซี <coughs> นะ ก็นี้ตาทนก็ทำไว้รอนะครับ ผมจะได้มีที่นั่งเล่นนะครับ ผมนอกจากที่จะอยู่ด้านหน้าบ้านแล้วมาด้านหลังบ้านนะครับ ผมมาด้านหลังบ้านก็มานั่งเล่นนั่งอะไรก็ได้นะครับ ผมเนาะก็มีที่กระโดดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ผมอันนี้ไม่เฉพาะทีมลุงพลป้าแตนนะครับ ผมแขกไปไทยมาผู้ใดอยากมาเล่นมาเที่ยวมานั่งเล่นนะครับ ผม
ถ้าถ้าพยานสองเสาดิเสานี้ก็เสาเนี่ยฮะ หักลงไปว่าเปลี่ยน
เออ เพลงแดงมันค่อยสีบ่หักพอ
ฮะ
เพลงแดงก็สีบ่หัก
นี่เราทำไว้
หาแนวมาค้ำไว้เห็นบ่
ทุกเสาทุกห้ากัน
ดันเสากลับขึ้นมา
อืมสองเสา
แล้วก็หาอะไรมาค้ำไว้
สองเสาสองเสาก็เคียงอ่ะ อยู่มากอ่ะเป็นยกอยู่ข้างหลังลงมาดึงข้างหน้า
อืม จ้าลูกจ้า นะครับ นี่ครับนี่ต้นอ้อก็มานั่งเล่น เดี๋ยวถ้าน้องอ้อเล่นน้ำน้องอ้อก็เอานั้นลงน้ำเลย นนน่ะไปนอนเล่นข้างบนนน เออ
เพราะว่าแม่ ตากับยายกับแม่ว่าอย่าเล่นน้ำนะน้องไม่เล่นน้องอยู่กับน้ำ
<laughs> จ้ะ
จู้ๆไว้
จู้ไว้ น้ำเหรอไม่ให้เล่นน้ำเหรอ น้องโจอ้อก็จะโดกระโดดน้ำตุ้มๆเลย
อาจารย์อันนี้ก็ เอาอัน
เสือกดึง เสือกดึงตอกลักไว้ อืม ได้อยู่ดอก
ฮะ
ถ้าเพื่อความปลอดภัยก็เสือกดึงเสือกดึงเสาข้างเทิงขึ้นกลับขึ้นมา ดึงใส่ต้นบักขามพี่
ดึงไปยัง อยู่มาที่ห้องเลยทำคนจะว่าเต้น
นี่ครับตาทน เอามาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากมาตกปลานะครับผม คิดว่าน่าจะมีปลาอยู่นะ <laughs> คิดว่าน่าจะมีปลาอยู่นะ
มีค่ะแต่แค่
ทอที่นิ้วนี่ ตอนนี้หน่อย
โอ้ทอสี่นิ้ว ทอฝ่ามือพอดี สี่นิ้วก็ประมาณนี้นะสี่นิ้ว
ต้องไปเอาตกไปมือถ้ามาตกตามมาติดต่อกันนานๆมาพอกินยักเดียว
อ๋อ
ไปมือที่แรกก็สิบตัวไปมือที่สองก็สิบตัวมือที่ห้าตัว
อ๋อ
บางอย่างมาพอกินยักเดียว
อืม
มันจะลึงเนี่ยตกรู้ว่าว่าตกรู้เยอะตกเยอะเยอะประเทศหลายมันลึงเหมือนกัน
อืม ขยันมันบ่กินเบ็ดเนาะมันลึงเบ็ดนี่เอง เมย่อยลักมาตกเรื่อย บ่มีเวียกเมย่อยลักก็มาตกปลาเรื่อยเด้เมย่อย <laughs> นะครับผมก็
ปิดอยู่ตัวเนาะ
ก็ปิดน้ำให้ปูหน่อยเลยลูก
อ๋อทำนี่
ท่านี่ละเดี๋ยวเอาสาดมาปูนั่งเล่น
แหงไงปูสาดได้
อืม
ปูเสียตัวนายกขึ้นมาได้
อืม ปูสาดเอาตัวนั้นนะของน้องมันก็สิบ่ เด้งหงายหลังลงน้ำพุ่นดิ <laughs> ถ้าเอาตัวนั้นขึ้นมาเนี่ยเด้งเด้งเด้งหงายหลังลงน้ำพุ่นแล้ว
เด้งบ่เด้งกันไอ้ดูมากัน
<laughs> นี่ครับผมต้นอ้อคนสวยนะครับผม
แหงหน่อย
วันนี้ก็อยู่กับปูทั้งวันนะครับผม อยู่ ให้ปูเพิ่นได้แนมเนาะให้แนมหลาน นะครับ ก็เดี๋ยวเช็คความปลอดภัยเฮ้ยก็แข็งแรงอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นมาขย่มหรืออะไรก็ ก็ได้นะครับนั่งได้นั่งเล่นได้นะครับแข็งแรงอยู่ นะครับรับได้ประมาณสัก
แจ้งเขาเห็นว่าหาไงตรงมันไม่ยางดีเนาะมันไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
สี่คน
มันทำให้มันขี้ไล่ไม่เสาคนนี้หรอ
ก็ได้รับได้อยู่ประมาณสักสี่ห้าคนนะครับผมเนาะ สี่ห้าคน
นี่อื่นมันขี้ไล่ล่ะ
อืม นี่ตาทนทำไว้รอแล้วนะ
ไม่
เอฟ ซี อืม <laughs> วันนี้ทน
ไม่กูดีๆกูปีกูเป็นกูปูนอน
อืม
กูปี
เฮ้ยยัง สิไปดันขึ้นมาสันติ
ล่างตีกูรั่ว
โอ้ติ
จะได้ท่าน้ำกู
<laughs> เอาละย้ายลงไปละอ่าตรงนั้นจะมีท่าน้ำอยู่นะครับผม นี่ครับตาต้นเห็ดทำความสะอาด นะครับ ไว้ให้ ใครมานะครับ เป็นท่าน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าน้ำน้อยๆนะครับ ผม ไว้ นั่งเล่น ย่างเล่นเนาะ <coughs> ก็ยืนตรงนี้ก็จะได้ โอ้เจ้าสิอยู่ตอนลูกชายยืนอยู่ข้างเทิงนี่ติ <laughs> โอ้ มันต้องมีหลักมาตอกค้ำก่อนพอ หาหลักมาตอกค้ำพุ่นละค่อยสิอยู่
เรื่องมันแห้งพอตัว
อืม มันอยู่ได้เพราะไอ้เสาสองต้นข้างล่างอันนั้นน่ะ อันนี้มันเดินลงไปแล้ว นี่ครับผม ที่ ที่ตกป่า นะครับ ที่ตกป่า ตาทนเฮ็ดไว้ถ่าแล้วเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่ตกปลาที่กระโดดน้ำอืมท่าน้ำท่าน้ำ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละนะครับผม
มีทางเดียว
ไม่ยัง
ไม่จังไรวะที
เรื่องไหน เอาใหม่มาค้ำค้ำยันไว้
อ่าฮะเรียกว่า
เออรุดแล้ว รุดแล้ว
เขาเนี่ยมายิงไว้ไฟ
อืม เพื่อเพื่อเขาจะเชื่อมแต้มไหมพุ่นละแต้มไหมแล้วก็ยิงไหม
นี่แบบมันเป็นร้อนหน่อย
อืม
ที่ผ้าค่อนข้างหน่อย
เด็กน้อยก็เล่นอยู่เนาะ โอเคครับผม วันนี้อากาศสดใสท้องฟ้าสวย